รถยอดนิยมสุดยอดของความทนทานและความประหยัดน้ำมันจ่ายต่อเดือนสบายๆต้องไม่พลาด City 1.5S คันนี้นะครับ ปีใหม่มากๆ เป็นรถปี 2018 ราคาเงินสด 338,000 บาท และจ่ายต่อเดือนแค่ 5,885 บาทสำหรับลูกค้าที่เครดิตดี รับรถไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ ตัวรถเป็นสีเทา สีสันเนี่ยเรียบร้อยดี ใครที่สนใจคันนี้ ผมพร้อมที่จะส่งมอบให้ได้เลยนะครับ ออกรถกับผมได้ยางใหม่เอี่ยม 4 เส้น คันนี้ลงล้อแม็กมาให้หล่อๆแล้วแบบนี้นะครับ และจุดเด่นของรถคันนี้คือมีชุดสเกิร์ตมาให้รอบคันแล้วนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ มาในโทนสีดำนะฮะ เบาะเป็นเบาะหนัง รถคันนี้ใช้งานมา 96,000 กิโลเมตร ตัวรถเป็นเกียร์อัตโนมัติ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ ผมรับรองให้อีกว่าซิตี้คันนี้เป็นรถที่สภาพเดิมสวย ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อน อย่างแน่นอนครับ ใครที่สนใจซิตี้คันนี้นะครับ ทักเข้ามาคุยกันเลยนะครับ ผมมีส่วนลดพิเศษให้นะครับ อย่าลืมนะครับ รถยนต์มือสองเจ้าของขายเองซื้อกับผมนิเวศ ปีตะกุล